การพูดความจริงนะบ่งบอกถึงความไม่ยึดติดในตัวตนของตน คนเราถ้าได้พูดความจริงก็จะมองเห็นความจริง คนเราได้คิดถึงความจริง ก็จะรู้ความจริง คนเราได้เข้าใจความจริง ก็จะมีความเชื่อจริงๆ แต่คนเรานั้นไม่พูดความจริงนะ ไม่เข้าใจความจริง ไม่คิดถึงความจริง ก็เลยสิ่งที่รู้ที่เห็น ที่เข้าใจนั้นไม่ตรงต่อความเป็นจริง ความจริงคืออะไร ความจริงคือทุกสิ่งมันเป็นแค่การปรุงแต่ง เขาเรียกว่าโลกสมมุติ แต่คนเราเนี่ยหลงสมมุติก็เลยไม่ยอมรับรู้ถึงความเป็นจริงของความเป็นไปของความรู้สึก จริงๆแล้วถ้าเราพูดคิดทำแต่เรื่องของความจริงเนี่ย กิเลสก็ไม่เกิดขึ้น กรรมวิบากก็ไม่เกิดขึ้น แต่เพราะคนเราเนี่ยไม่คิดไม่พูดไม่ทำความจริง การที่เราคิดพูดทำความจริงแล้ว กรรมคือเจตนา วิบากคือความยุ่งยากลำบาก กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้น พูดง่ายๆว่าไม่มีอะไรติดตัวติดใจให้เป็นทุกข์ร้อน ให้เป็นความฟุ้งซ่านหรือว่าความกังวลวิตก ฉะนั้นให้คิดถึงความจริง ความจริงก็คือไม่มีตัวตนของตน ความจริงก็คือความสุขในสิ่งที่ทำลงไปนั้นไม่มีอยู่จริง ความจริงของความจริงก็คือความเที่ยงแท้และแน่นอนของสิ่งที่เราต้องการนั้นไม่มี มีแต่ความเพลิดเพลินยินดีและอาลัย แต่ความยินดีเพลิดเพลินและอาลัยนั้นเป็นเรื่องของความสนุกความคึกคะนอง ความอยากลองอยากรู้แค่นั้นเอง ฉะนั้นถ้าเราบรรลุถึงความเป็นจริง ก็จะไม่ยินดีเพลิดเพลินและอาลัยในเรื่องของมายา ในเรื่องของความคึกคะนองความสนุกสนาน แต่มองเห็นถึงความเป็นจริงว่าความสงบ การปล่อยวาง ความเย็นกายเย็นใจ เพราะไม่ต้อง คอยยึดติดอยู่กับ ความเป็นมายา หรือความหลอกลวง คนเราต้องการความจริงกันทุกๆคน แต่ใครจะเข้าถึงความจริงได้ คนที่เข้าถึงความจริงได้ก็คือคนที่ไม่หลงนะไม่หลงเชื่อกรรม คือความคิดการพูดการทำ ไม่หลงเชื่อกิเลส คือความรักโลภโกรธหลง ไม่เหลือง ไม่หลงเชื่อวิบาก คือความสุขความทุกข์ที่จะได้เพราะกรรมกิเลส ให้อยู่นอกเหนือสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะมองเห็นความจริงว่าสิ่งที่เขาคิดพูดทำ ไอ้สิ่งที่เขารักโลภโกรธหลง ไอ้สิ่งที่เขาสุขทุกข์นั้นดีใจเสียใจเฉยๆนั้น มันเป็นเพียงสิ่งที่แสดงออก เพราะความหวัง ความสมหวังและความผิดหวัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มี ความเที่ยงแท้และแน่นอน มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีความรู้สึกนึกคิดจิตใจแค่นั้นเอง ถ้าปราศจากความรู้สึกนึกคิดจิตใจแล้ว มันก็ไม่มีความหมายอะไร แม้ว่าจะเป็นกรรมที่เรียกว่ากิเลส อย่างที่เราสมมติกันว่าเป็นวิบาก แต่ในที่สุดแล้วถ้าหากเรา ตัดนะเขาเรียกว่าตัดทางใจ ตัดทางอารมณ์ ตัดทางความรู้สึก ตัดทางความคิด เราไม่เขวไปตั้งเอา นะไม่ไป ตอกย้ำหมกมุ่นผูกพัน ไม่คิดพูดทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็จะไม่ถูก ความเป็น มายาหลอกลวงเอา เราก็จะอยู่กับความเป็นจริงที่ว่า มันไม่ต้องยึดกัน มันไม่ยึดกันอยู่แล้ว ไม่มีอะไรยึดอะไร เพียงแต่ว่าเราเรียกร้อง เราโหยหา เราต้องการ ที่เรียกว่าความรักบ้าง ความชอบ ความสนใจ กำลังใจ น้ำใจ ความ เข้าใจ ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของ ตัณหาในใจของแต่ละคน ที่ยัง ขาด ต้องการเติมให้เต็ม ซึ่งก็ไม่มีวันที่จะเติมให้เต็มได้ เพราะตัณหาในใจนั้นไม่ว่าความรัก ความคิดถึง ความเป็นห่วง มันก็เกิดจากตัณหาที่ ถูกเผาไปด้วย ความร้อน คือไฟราคะ ไฟโทสะ และไฟโมหะ การเราคิดถึงในทางที่ดี คิดถึงในทางที่ร้าย แต่ไม่ว่าทางไหนความคิดก็ปรุงแต่ง ฉะนั้นให้อยู่นอกเหนือกรรมกิเลสและวิบาก ให้อยู่อย่างไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ตกเป็นทุกข์เพราะความคิด นะ ไม่ตกเป็น ความสับสนเพราะจิตใจ ที่ไม่แน่นอน ฉันให้ทุกๆคนเปิดใจเปิดอารมณ์เปิดความรู้สึกเปิดความคิดออกมานะเปิดสมองออกมา ก็จะมองเห็นความเป็นจริงว่ามันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่กรรมปรุงแต่งมีแต่กิเลสปรุงแต่งมีแต่วิบากปรุงแต่ง ถ้าเรามองเห็นว่าเออมันไม่มีอะไรที่จะไปอะไรยินดีเพลิดเพลินหรือหมกมุ่นผูกพันยึดติด เราก็สามารถ หมดนะหมดห่วงหมดกังวลหมด ความวิตกในสิ่งสิ่งนั้น คนเราก็ห่วงในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกนั่นแหละ ห่วงในจิตวิญญาณ แต่โดยความเป็นจริงแล้วธาตุขันธ์อายตนะนี้ เป็นแค่หนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกที่ห่อหุ้มก่อเกิดเป็นกายเป็นเพศเป็นวัย แต่โดยความเป็นจริงเนื้อหาที่แท้จริงแล้ว ผลสุดท้ายต้องสลายไปเหลือแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้ยึดติดอีกต่อไป แม้แต่จิตใจ ฉะนั้น ให้มองเห็นความจริงว่าทุกสิ่งว่างเปล่าอยู่แล้ว อย่าได้หลงยึดติดโดยความเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นนามเป็นกายเป็นใจ นะเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ ให้มองให้ทะลุ ว่าทุกสิ่งมันไม่ใช่อะไรไม่ใช่อยู่แล้วไม่ใช่การยึดติด ไม่ใช่การหมกมุ่นผูกพัน ไม่ใช่ความรักความชังความหวังใน รูปธาตุนามธาตุรูปธรรมนามธรรม เราแค่มีชีวิตอยู่มีสติระลึกได้จำได้หมายรู้แค่นั้นเองแต่วันหนึ่งหมดสติจำอะไรไม่ได้ทุกอย่างก็ สักว่า สักว่ารูปสักว่านามสักว่ากายสักว่าใจ มันสักว่าหมดเลยนั้นก็เลยความจริงคือมันสักว่า ทุกสิ่งความจริงความจริงของทุกสิ่งคือสักว่าอยู่แล้ว ก็ให้เข้าใจอย่างนี้ทุกๆคนเมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็ รู้เห็นได้ยินอะไรก็สักว่า กายเวทนาจิตธรรมภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบันสักว่าหมด ให้ทุกคนปฏิบัติอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้แจ่มแจ้งตรวจสอบได้อย่างนี้ ทุกสิ่งคือความจริงความจริงที่ว่าสักว่าอยู่แล้ว สักว่าคือความจริงของสิ่งทั้งปวง สุขังเทติ